สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ Ladda ค่ะ อยากให้เพื่อนมาถามไถ่เนาะ ก็ต้องไปหาเพื่อนแม่นบ่ล่ะจ๊ะ ส่วนพี่ Ladda นะยุ่งยุ่งเด้อจ้ะ ยังบ่ทันได้ไปหาหมู่อยู่ แต่อยากจะให้หมู่มาหาจ้ะ มื้อนี้มาทำงานนะจ้ะ อีก 30 นาทีลูกค้าก็สิมาเนาะค่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปแล้วพี่ Ladda ก็สิมาเม้าท์มอยใหม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือมาทักทายคือว่านะคะ ถ้าว่างๆ มาจอยพี่ Ladda ใหม่เด้อจ้ะเด้อ แต่ตอนนี้เพียงแค่มาสวัสดีเฉยๆ จ้ะเพื่อนๆ จ๋า เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ข่อยลงอีกหน่อยก่อน มันใกล้ข่อยโพดนะ มื้อนี้เจ็บขาเจ็บหัวเข่าจ้ะเพื่อนๆ พี่ Ladda นะ เพื่อนๆ ระวังนะคะ เวลาหมุนซ้ายหมุนขวา ทำโน่นทำนี่นะ โอ้ ว่าแล้วก็เจ็บ ให้ระวังนะคะ เพราะว่าอายุเราสูงวัยแล้วค่ะเพื่อนๆ จ๋า เพื่อนพี่ Ladda น่ะ ทำงานยุ่งเหยิงในครัวหมุนไปหมุนมา หมุนมาอย่างนี้นะ หัวเข่าล็อก หรือว่าเอ็นพลิกนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า พูดไปพูดมาพี่ Ladda ก็นี่ เจ็บหัวเข่าตรงนี้ เพราะว่านั่งอย่างนี้นะคะ นั่งอย่างนี้นี่ เออ นั่นๆๆ เห็นบ่ พื้นเรามันแข็งนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า แล้วพี่ Ladda หมุนยังไงไม่รู้เนี่ย เจ็บหัวเข่าตรงนี้น่ะ เดี๋ยวอีก 30 นาทีลูกค้าก็จะมา เดี๋ยวพี่ Ladda จะเอายามานวดตรงนี้นะ แต่ตอนที่พี่ Ladda นวดนะ พี่ Ladda เอามาให้ดูเด้อ เออ มันเจ็บอีหลีเด้ บ่ได้เจ็บอีเหล่นเด้พี่น้อง มันเจ็บตรงนี้แหม ข่อยเฮ็ดจั่งใดวะ ข่อยจั่งสิทำงานได้เนี่ย นี่ข่อยเจ็บตรงนี้นะ นี่ข่อยสิเอายามาทาก่อน เว้าแล้วข่อยก็เฮ็ดถุงน้ำร้อนก่อนจ้ะ โอ้ย เฒ่ามาแล้วก็เป็นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ถุงน้ำร้อนนี่ ลูกสาว มีคนซื้อให้ลูกสาวว่าซั่นว่า มันหนาวน่ะจ้ะ ตอนเฮ็ดบ่ทำงานน่ะ กะถุงนี่น้ำร้อน เอาใส่น้ำร้อนเอาเด้อจ้ะเด้อ บีบน้ำร้อนเอาขึ้นมาฮอดนี่แล้วก็เอาใส่ในถุงเนาะจ้ะ นี่ มันซอยปวดหลังปวดเอวได้ แต่ว่าปวดเข่าพี่ Ladda นี่สิเอานวด มันเจ็บเมื่อกี้นี่แหมจ้ะ ปวดเข่านั่นนะ เพราะว่าหมุนหันหน้าหันหลังเนาะจ้ะเนาะ เอ๊ะ เอาใส่จั่งซี้แล้วเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ เพื่อนๆ สบายดีไหมคะ ถ้ายังไม่ได้ทักทายกันก็สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ เอ๊ะ มันใส่ตรงใดนี่ ฮะ คิดว่าใส่ตรงนี้นะ เออ เดี๋ยวนะ เฮ็ดเบิ่งดู มันถืกทางบ่วะ สิถืกทางละตินี่ ทีนี้เฮาปวดหลังเนาะจ้ะ นี่ เอาผ้าสะพายใส่หลังเลย เห็นบ่ ถุงน้ำร้อนนะ โอ้ย ปวดขาพี่น้องจ๋า เดี๋ยวขออนุญาตนวดขาก่อนเด้อ แต่ว่า สวัสดีค่ะคุณบ้าน สบายดีไหมคะ อันพี่ Ladda ยังไม่มีหลังบ้านเนาะ Ladda พัดถิ่นนะคะ ถ้าจะติดต่อกัน Ladda พัดถิ่นนะจ๊ะ เฟซบุ๊กนะคะ บ้านสีฟ้าเนาะจ๊ะเนาะ สบายดีไหมคะคุณวาน ผอมลงใช่ไหมคะคุณวาน โอ้ กินข้าวเก่งนะคะเนี่ย หรือว่าจะเป็นเพราะกล้องของเรา นี่พี่ Ladda ปวดหลังค่ะคุณวาน เดี๋ยวจะชวนคุณแดงไปเที่ยวด้วยนะ สักวันหนึ่งมีโอกาสเจอกันเนาะ นี่พี่รัตดาก็เลยเอาใส่ถุงนะคะ นี่ ถุงน้ำร้อนจากคุณวันเนี่ยอากาศมันหนาวใส่ถุงน้ำร้อนสะพายไปไหนก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้มาปวดขาแล้วพี่รัตดาจะเอายาหมองมานวดนะคะ เดี๋ยวจะนวดอยู่ข้างหลังกล้องจ้ะเพราะว่านี่ เอา <laughs> ดึงกางเกงลงสิก็นวดหลังกล้องนะเพราะว่าเนี่ยมันต้องนวดตรงนี้ค่ะ โดนฝุ่นไอยังไม่หายอ๋อคุณวัน เป็นไอยังไม่หายพี่ระดาก็เป็นไอเหมือนกันค่ะ ไอนี่ตอนกลางคืนนะเราจะบางครั้งก็สำลักน้ำลายไอไม่หยุด ต้องกินยาอะไรล่ะต้องไปหาหมอนะพี่ระดายังไม่มีเวลาไปหาหมอเลยที่นี่นะเขาบอกว่าถ้าเราเป็นไม่หนักนะถ้าเรายังไม่ถึงใกล้จะตุยเขาก็ไม่ค่อยจะนี่เนาะ ต้องให้แบบคานไปหาแบบฉันไม่ไหวแล้วดูแลฉันหน่อยอย่างนี้นะเขาก็ดูแลถ้าเขาไม่มีเวลาดูแลเขาก็จะส่งเราไป เหตุด่วนเหตุร้าย emergency นะคะพี่ระดาก็เลยว่าโอ้ยจะไปหาหมอยังไงไอแล้วมันก็เจ็บตรงหน้าอกนี่นะคุณวันคิดว่าแพ้นะแต่พี่ระดากินยาแก้แพ้นะคุณวันนะ มันก็หายนะแต่ทำให้เราคอแห้ง นะแพ้ฝุ่นแต่แพ้ฝุ่นมั่งแพ้อากาศมั่งแพ้อาหารการกินแพ้อะไรนี่นะคะถ้าเรากินยาอะไรนะเขาเรียกยาแก้แพ้เนาะ กินเม็ดวันละเม็ดนะคะ คุณยาได้คุณวันได้ทานไหม ตื่นเช้ามาเหมือนเดินในสวรรค์ที่แท้ฝุ่นโอ้ ฝุ่นอยู่ ตามถนนหรือตามบ้านเราฝุ่นเยอะใช่ไหมคะ ฝุ่นหรือว่าละอองหรือว่าน้ำหมอกช่วงนี้เป็นฤดูหนาวเนาะบ้านเราเนาะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวพี่ระดาไปเอายามานวดขาก่อนเด้ออุ้ยทำไมจะนวดลูกค้าได้ คืออีกประมาณ30นาทีลูกค้าจะมาพี่ระดาก็เลยมาทักทายเพื่อนๆคือไม่ได้ลงอะไรเลยคือ ไม่ได้ลงคลิปลงอะไรเลยเนาะคุณวันเนาะอยากให้เพื่อนๆมาทักทายนะแต่พี่ระดาน่ะไม่ได้ไปทักทายใครๆเลยค่ะคุณวัน ตอนนี้ เสียงดีไหมคะสัญญาณดีไหมที่ทำงานพี่ระดามันไม่มีสัญญาณนะคะพี่ระดาจะเล่าอะไรให้ฟังนี่เสื้อตัวนี้นะ แต่ที่ทำพี่ระดานี่นวดสปาเนาะเพื่อนพี่ระดาทำให้ไหมเขาก็แต่พี่ระดาจะล้อออกนี่นะ มันเข้ากับพี่ระดาไหมเสื้อตัวนี้นะมันสวยไหมคะ ใส่ได้ไหม พี่คุณวันว่ามันสวยไหมเขาเย็บตรงแขนแล้วก็ตรงคอให้นะ มีข้างหลังด้วยนี่นะเห็นไหม นี่นะเขาเย็บให้ซะสวยเลยเนาะจะไปดึงออกเดี๋ยวกลัวเพื่อนเสียน้ำใจ เขาเย็บเขาสวยให้อย่างดีเลยนี่นะเก็บไว้เป็นที่ระลึกดีกว่าเนาะมันสวยดีนะ นี่เสื้อตัวนี้นะ เสื้อสำหรับพี่ระดามีสองตัวนะอันนี้เหมือนสีฟ้าสีฟ้าคนละสีเนาะ สีฟ้านี่ก็เหมือนแบบ พยาบาลนะคะ ขอบคุณคุณวันมากๆนะคะ สบายดีนะคะคุณวัน คนสวย ร้องเพลงก็เพราะ พี่ลดาก็ตอนนี้คือแบบยุ่งมากคืออะไร คือว่าพี่ลดาน่ะไม่ได้ไปดูแลหาเพื่อนหาฝูง เพราะพี่ลดาติดข่าวไหม เพื่อนพาพี่ลดาไปดูข่าวเนาะ ข่าวนู่นข่าวนี่นะ ข่าวแบบ โอ้ย แบบเศร้าใจเศร้าอะไร โอ้ย ทำไมมันเรื่องมันเศร้าจังเลยนะคะ คุณเพื่อนขานะคะ ตื่นเช้ามาเหมือนเดินในสวรรค์ ที่แท้ฝุ่น โอ้ย คุณวันค่อยเนาะ ดูแลสุขภาพเด้อ คุณวันเด้อ ต้องหามาสก์ปิดนะคะ ปิดฝุ่น แก้ฝุ่นมันแก้ได้นะ ช่วงนี้ที่เขาแบบเป็นโรควิบวับอะเนาะ เขาใช้มาสก์กันเนาะ มาสก์ก็ใช้ได้นะคะ บางประเทศนะ เขาจะใช้ตลอดเลย ไม่ต้องแบบแก้โรควิบวับแก้อะไรหรอก คือเราจะใช้มาสก์เพื่อว่าความพลานามัยดีของเราอะเนาะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เป็นอีหยังแน่ ปวดหูพร้อมเด้อนี่คุณวันจ๋า ปวดหูพร้อมเลย ทีนี้ก็ไปร้านขายยา เขาเลยบอกว่าเนี่ย เอายามาฉีดหูว่าซั่นนี่ ฉีดหูแบบ เขาบอกว่ามัน พี่ลดาก็นึกว่าน้ำเข้าหู แล้วก็เดี๋ยวว่าแล้วพี่ลดาก็จะฉีดก่อนเด้อ <laughs> ฉีดหูให้หมู่เบิ่งแล้ว เขาบอกว่าให้ฉีดละสัก 3 วัน แต่พี่ลดาก็ฉีดแค่วันเดียวแหม ฉีดสัก 3 วันเนาะ ก็เลยถือมาที่ทำงานด้วย คือไม่มีเวลาฉีดที่บ้านนะจ๊ะ มีอะไรด้วย มีน้ำยาทามือด้วยนะคะ ทามือ อันนี้ก็คือทำให้มือเรานุ่มเนาะ เป็นแบบมะพร้าวนะจ๊ะ เป็นแบบมะพร้าวจ้ะ คือแพ้ฝุ่นนี่หายใจไม่ออกค่ะคุณวัน ลำบากมากเลยนะคะ แล้วอีกอย่างถ้าเราเป็นแผลอะไรตามผิวหนัง ผิวเราอย่างเงี้ยนะคะ ห้ามตากแดดนะคะ ต้องใช้ครีมกันแดดนะจ๊ะเพื่อนๆ เออ ต้องฉีดสเปรย์ ฉีดสัก 3 วันเผื่อมันหาย ฉีดแล้วก็เผื่อมันหายจ้ะ เราไม่ได้ไปหาหมอ เราก็ แล้วก็ไปหายามานวดเท้าด้วยนะคะ โอ้ย มันเป็นหลายอย่างหลายแนวเลยบัดทีนี้ นี่นะคะ ถุงน้ำร้อนแบบนี้ดีมากเลยนะคะ เป็นเหมือนแฟชั่น เป็นเหมือนแบบ โอ้โห แบบเราไม่ต้องถืออะไรเลยนะคะ เราเอาใส่หลังเรา เหงื่อออกมาเลยค่ะ เพราะว่าความร้อนนะคะ อ้าว ข่อยก็ลืมชาร์จแบตข่อยอีกแล้ว ลูกค้าก็สิมาได้ พี่ระดาชาร์จแบตจักเบิดก่อนจ้ะ แบตอันนี้เนี่ยจะต้องชาร์จไว้ เพราะอะไร เดี๋ยวสิบ่มีแนวอันเครื่องคิดเงิน ลูกค้ามานะ โอ้ย ข่อยลืมชาร์จแบตข่อยพี่น้องจ้า เดี๋ยวพี่ลดาจะมาทักทายเม้าท์มอยนะคะ พี่ลดาว่า โอ้ยเนาะ ชีวิตข่อยนี่นะ จึงเป็นจังซั่นจังซี่นะ ข่อยเป็นคนมักจ่มหั้นนะ เอ้า ตกแล้วอีแม่เอ้ย ตกแล้ว เฮ็ดจั่งใดจั่งสิอยู่ล่ะบัดนี้ ใส่ถูกตรงไหนนี่ ใส่ตรงนี้บ่ พี่ลดาก็ไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนนะ เพื่อนพี่ลดาบอกว่าให้พี่ลดาปล่อยวาง ว่าซั่นว่า สวัสดีค่ะ คุณลิลลี่ แซแนว อีหยังนี่ เว้ามา <laughs> อยากให้เพื่อนมาฟัง เว้ามาว่าติ เออ เพื่อนข่อยน่ะ เออ ว่าข่อยนี่บ่ปลงว่าซั่น ว่าข่อยนี่เป็นคนบ่ปลง เจ้าก็ฮู้จักปลงแน่ว่าซั่น บัดเจ้าของหั้นนะ อยากได้นั่น <laughs> อยากได้นี่ บ่ปลง เพิ่นน่ะแฮ่งบ่ปลง แฮ่งอยากได้แน่ได้นี่ แฮ่งรวย แฮ่งอยากได้นั่นได้นี่ แล้วมาบอกข่อยปลงนะ ข่อยบอกว่าจั่งซี้ เจ้าปลงก่อน เจ้ามาบอกข่อยปลง ข่อยน่ะ ให้ข่อยแบกจั่งซี้ล่ะ อิหยังก็แล้วแต่ เดี๋ยวข่อยหนักแล้วข่อยสิวางเอง ข่อยบอกเพิ่นน่ะ บอกแต่ให้ข่อยปลงเด้ ข่อยปลงบ่ได้ก็สิให้ข่อยปลง เดี๋ยวถ้าข่อยปลงได้แล้วข่อยสิบอกดอกว่าข่อย โอ้ยเนาะ หั้นแหล้ว อยากให้ข่อยจ่ม ข่อยก็จ่มซั่นล่ะ บาดทีนี้นะ ปลงว่าซั่นว่าให้ข่อยปลง เออ ฮู้จักถือศีลปลงศีลแปดนะว่าซั่น โอ้ ศีลห้าก็มันได้เถาะซั่นดอก อัน ลาวบ่ว่าให้ข่อยถือศีลเด้ ลาวน่ะ ลาวให้ข่อยถืออัน กอสละออดลาวหั่นน่ะ เจ้าอยากถือก็เจ้าก็ถือโลด ข่อยเกิดมาแม่ข่อยพาไปวัดไปไหว้พระไปนั่นไปนี่ ไปตักบุญทำตักบาตร อย่าให้ข่อยมานับถือกอสละออดนำเจ้าเถาะ ข่อยว่าจั่งซี้ เจ้าอยากนับถือเจ้านับถือไปโลด เจ้าว่าดีอิหยังดีงามกะ เจ้านับถือไปโลด อย่ามาให้เอิ้นข่อยไปนับถือนำ ว่าเจ้าบ่นับถือสละออดน่ะ เจ้าน่ะบ่ได้ขึ้นทางฟ้าเด้ ตกมาแล้วเจ้าสิลงไปขี้ดินเด้ ยายลัดดาว่าซั่นว่า เออ ตกไสก็ให้ข่อยตกโลด อย่ามาให้ข่อยสละออดสละแอดนำเจ้าเด้อ เจ้าอยากถืออยากหยังเจ้าถือไปโลด เจ้าบ่ต้องมาบอกข่อย เจ้ามีความสุขสนุกสนานแฮปปงแฮปปี้ เจ้านับถือแล้ว เจ้าบ่ต้องมาอาโมงอาเมินอิหยังนำข่อยดอก อาเมิน อาเมน อาหยังซี้นะ เฮ็ดไปโลด เจ้ามีความสุขของเจ้าน่ะ เออ เจ้าอย่ามาเอิ้นข่อย อย่ามาชักจูงข่อยไป อย่ามาดึงมาหยังข่อยไปนำ ข่อยบ่ฮู้จัก ข่อยฟังภาษาฝรั่งบ่ฮู้เรื่องนะ ทีนี้เจ้ามาเนาะ มาบ้านข้อยนะ โอ้ย ข้อยดีใจหลาย ว่าซั่นว่า แต่ข้อยนับถือเปิ้นนี่ ข้อยเป็นของลูกของท่านน่ะ ข้อยเป็นนางฟ้าพู้นเด้ ข้อยเป็นลูกเพิ่นน่ะ เพิ่นว่าซั่น คืออะไรคะ สระออดนะ กอไก่สระออดนะ อันบ่อยากเว้านะ อันศาสนงศาสนานั่นน่ะ เออ พี่ลดาบ่อยากเว้า เออ พี่ลดาก็นับถือพุทธถือหยังก็ปล่อยพี่ลดาไป อย่ามาชักจูงชักชวนพี่ไปคริสตงคริสตังอิหยังซี้นะ คริสตงคริสเตียนอิหยังซี้นะ อย่ามาเอิ้นพี่ลดาไปนำซั้นเด้ พี่ลดาบ่ฮู้จัก พี่ลดาบ่อยากไป มานี่ ถ้าเจ้าบ่อยากไปนะ เจ้าบ่ได้ขึ้นเทิงฟ้านะ เวลาเจ้าตุยไปน่ะ เออ เจ้าสิตกขี้ดินตกอิหยัง เออ ถ้าเจ้านับถือคือข้อยนี่นะ เจ้าจะต้องเชื่อเพิ่น เจ้าเชื่อเพิ่น เชื่อเพิ่นแล้ว แล้วเพิ่นสิเปิดประตูให้เจ้า แล้วเจ้าก็สิเข้าไปในบ้านเพิ่นได้เลย ถ้าเจ้าบ่เชื่อเพิ่นน่ะ เจ้าไปเข้าไปบ้านเพิ่นบ่ได้เด้ ว่าซั่นว่า ยามเจ้าตุยเจ้าหยังสิเจ้าเข้าไปบ้านเพิ่นบ่ได้เด้ เพิ่นบ่ต้อนรับเจ้าเด้ เจ้าต้องไปรับรู้จักลาวก่อน ไปศึกษา ไปหยัง ไปเรียนรู้กับลาว ไปทำความรู้จักกับลาว แล้วจั่งสิเปิดประตูให้เจ้าเข้าไป ว่าซั่น โอ้ยเนาะสู อย่าสิไปเว้าเรื่องอนาคตอนาโงเถาะ ซั่นดอก พี่ลดาก็เลยว่า เออ มาบ้านพี่ลดาก็อย่าเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องกอสระออด เรื่องอิหยังเถาะ เว้ากันนัวหัวม่วนไปซั้น ข้อยน่ะ ตั้งแต่ข้อยเป็นกอสระออดมานี่นะ โอ้ย ข้อยไปไสนี่ข้อยก็คือนางฟ้องนางฟ้า มีคนต้อนรับข้อย เพราะเป็นหยัง ข้อยเชื่อเพิ่น ข้อยนับถือเพิ่น ว่าซั่นว่า เออ ข้อยไปตีหัวหมองหัวหมา เพิ่นก็ เวลาข้อยไปเชื่อฟังเพิ่นน่ะ เพิ่นก็ เออ เพิ่นก็ยกทงยกโทษให้ข้อย ข้อยไปตีหัวหมองหัวหมา ไปด่าผู้ใดมาจั่งซี้ ข้อยก็ไปบอกว่า เออ อันยกโทษให้ลูกลดาหน่อยนะ จั่งซี้นะ หั้นนะ ข้อยก็เลยว่า อย่ามาชวนข้อยไปเถาะ ให้ข้อยอยู่ของข้อยซะ จั่งว่าเจ้าน่ะบ่ปลงบ่วาง เพิ่นว่า เออ คันข้อยหนักข้อยก็สิวางเองดอก ถือว่าข้อยถือถุงน้ำร้อนจั่งซี้นะ ข้อยถือจั่งซี้นะ ถ้าข้อยหนักข้อยก็สิวางเองดอก เออ อย่ามาบอกข้อยเถาะ ข้อยเฒ่าหัวหงอกแล้ว ข้อยต้องรู้ว่าข้อยเฮ็ดอิหยังหั้นนะ ซั้นดอก โอ้ย จักว่า ข้อยโลดเป็นอิหยังก่อล่ะ เขาเอิ้น เก็บกดหั้นนะ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านไปเด้อจ้ะ พี่ลดาก็มาเว้านัวหัวม่วนซื่อๆ นี่ล่ะจ้า เออ หั้นล่ะ คือว่าบ่มีหมู่คุยน่ะจ้ะ เออ อยู่คนเดียวก็คือว่าบ่มีหมู่คุย แล้วก็หาหมู่คุยนั่นล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณคุณวันนะคะ ที่มาทักทายพี่ลดานะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณวันนะคะจะดูแลสุขภาพนะคะY2K Lily Channel Channel แชร์แล้วอหย่างนี้ ไปทานข้าวค่ะ ทานให้อร่อยค่ะ คุณวันเดี๋ยวพี่ระดาก็จะลงแล้วเนี่ย โอ้อีก5 นาทีพี่ระดาก็จะลงแล้วลูกค้าพี่จะมาระดาพี่จะมาพี่ระดาไปอันหาแนวมาทาหัวเข่าก่อนเด้อดูแลรักษาสุขภาพนะคะ เข่าปวดนะคะ เข่าปวดทีนี้พี่ระดานั่งตะกี้นี่พื้นคือว่าเอาเข่าไปลงพื้นนะจ๊ะเพื่อนๆจะอ้านั่นเห็นบ่โอ้ยเฮ็ดจังไดวะที่นี่หืมเข้าไปลงพื้นแม่จ้ะมันเลยเจ็บแม่พี่ระดาบิดจังไดบุพี่ระดาไปหายามาทาก่อนเด้อจ้ะตาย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 เดี๋ยวพี่ระดากลับมาพี่ระดาสิขอตัวแล้วลูกค้าเออจังไดพี่ระดาขอตัวกันเด้อจ้ะเด้อพี่ระดากลับมาเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าลูกค้าพี่ระดาสิมาแล้วเดี๋ยวสิมาไลฟ์สดใหม่อีกจักหน่อย อันเหลือชั่วโมงอีกชั่วโมงครึ่งพี่ระดาสิกลับมาใหม่จ้ะดูแลสุขภาพค่ะ คุณวันทานข้าวให้อร่อยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทั้งสี่ท่านนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยอยู่ไสล่ะเอ้ากล้องพี่ระดาอยู่ไสล่ะ